ตามต่อเรื่องของพรรคก้าวไกล แล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล จะรอดหรือไม่รอด ทั้งหมดนี้คือรู้ทันคดีโกงในสัปดาห์นี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีครับ
ฉนวนกาซากำลังกลายเป็นสุสานคนเป็นเมื่อกองทัพอิสราเอลปิดล้อมทุกด้านแม้แต่โรงพยาบาลทำผู้ป่วยเด็กกลายเป็นศพผู้บาดเจ็บไร้ที่รักษาแพทย์เจ้าหน้าที่สหประชาชาติล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ทุกเรื่องราวจะถูกตีแผ่และขยายข่าวให้ลึกขึ้นให้ข่าวร้อนระดับโลกอยู่กับคุณในข่าวประเด็นโลกสุดสัปดาห์ กับสถาพร เกื้อสกุลวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไป
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย